นี่ครับบัด
อุ้ย
ผึ้งเขาแค้นดอกงามๆครับผม
ดอกงามๆเมื่อกี้กับตะปวงอุ้ย
นี่ดีนี่ดี
อุ้ยตาย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเขาแค้นนี่ครับผม
มันน่าเสียหน่อยเพิ่น
โอ้ยดอกใหญ่ๆครับผม
โอ้ย ดอกนึงจ้ะ ดอกงามเลย
งามเลย
อุ้ย
นี่ครับ
โอ้สีแดงดีจ้ะงามเลยเนาะอัน
นี่
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่วันที่หนึ่งแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่น
วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วเด้พี่น้อง เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับผม
วันที่หนึ่งธันวาปีหกหกจ้าพี่น้องแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป้าหาเฮ็ดคือเก่าละจ้า ไอ้เข้ามาใส่เราพี่การเข้ามาเนี่ย
ขึ้นหลังภูจองเด้อครับมื้อนี้มาปีนภูครับผมปีนภูปีนเขาครับ
จ้า ว่าสิหาอยู่ป่าลาง พี่น้องเวลาแห้งเนาะเขาตื่นสวยเนาะ
<laughs>
ก็เลยพาขึ้นภูจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะว่าหลังภูนี่สิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแน่จ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผมไปลุ้นไปชมคือเก่าล่ะครับ ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นมาใหม่อีกบ่ครับไปครับผมเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกครับผมฝนตกดีอยู่ครับสองมื้อมื้อนี้ครับผมไปครับผม มื้อนี้พี่น้องบ่ได้มาสองมื้อเนาะไม่กี่นะครับผมพี่ครับไปแต่พี่เด้อครับพี่
แม่ หลายดอกอยู่
หลายดอกเลยครับคุณ คุณครับ อืมคุณอีก
ไอเริ่มเลยไอ
เอาเลยพี่กิ๊ก
อยู่โดนบ่ได้
พอมาเฮ็ดหลายเนาะ
หมูดุดมุนหมดพี่น้องเอ้ยมันไม่ก็อุ้ยคือหยาบนะ
นี่ครับ บานงามเลยเหรอเนาะไม่กิ๊ก
งานอยู่จ้ะ
นี่ครับผม
อัน จุ่มแรกเนาะ
จุ่มแหลกแหงมันมานี่ครับเป็นเห็ดกอล้วนๆมันบาน
แต่ว่าทางรุ่นรุ่นบ้านจ้ะ
ยังจูมอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวจูมหนึ่งครับ
จ้ะ
ตัดแสงนี้ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับผม
เริ่มแจ้งไว้
นี่ นี่ครับ
งามแห่งโลกนี่
งามไหม เป็นยังไงบ้าง นั่นครับพี่น้องเอ้ย
อีกจ้ะ
โอ้ยนี่ก็ดอกงามครับ
โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยไอ้
เนาะ
อืมมาหนาเลยพี่อีกดอกนึง
โอ้ยดอกนั้นให้ไงครับ
มันสิมาเสมอกับบ่ได้หน่อยเนาะมันใจพี่น้อง
แม่นครับขึ้นมาคือมามาคู่มือบ่ได้ครับ
เป็นยังเราก็กิ๊กนั่งยังอ่ะ โอ้ยยังแห้งพี่น้อง
นั่งใหม่
เอ้าโอ้ยเนาะทางสันทางสันกิ๊กเอ้ยกิ๊ก
เมื่อกี้ก็ทั้งสันป่าดีแล้ว
<laughs> ว่าอยู่มีที่สิบ่คมคักแน่
ปาด
ปาดแบบนี้แห้งๆมีแต่สิมือเจ้าของเลยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยอ่ะ
แม่นะรถอุ้ย
เออ
ดอกใหญ่แห้งครับ พุ่นครับงามอยู่ครับ
มีแต่มือเจ้าของแล้วสิเลือดออก
<laughs> เอานี่ครับผม
ทางนี้กำลังขอจุ้ม
แม่นครับ
ต้องถูกกับพวกผมมาก่อนที่กันได้จ้ะพี่น้อง เนาะ
พี่น้องเพิ่นก็มาก่อนคือกันครับหลังผู้
มาก่อน เมื่อกี้ว่าอยู่ปลาลังก้นหลายนี่ขึ้นหลังผู เพิ่นมาก่อนคือเก่าจ้ะ
เอา
นี่จ้ะ จ้ะ อีกบานนึงเนาะ
แม่นครับอู้ทองขาวคือเก่าครับ
ขาวอยู่จ้ะ
เอานี่จุ๋มครับผม อืมเห็ดกอครับ เรื่อยๆอยู่ครับผม
ลองจุ่มเนาะ
แม่นครับมีบานมีจุ่มครับผม ดอกสวยๆครับผม
จุ่มเนาะ
จุ่มงามๆครับ อืมดอกใหญ่ๆครับผม
เอ้ย
ดอกขาวๆเนาะ
งามเนี่ยเนาะหอมในท่านเพื่อนเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยไหนไหน นี่อ่ะที่
เอา
ไปแล้ว
พี่พี่พี่
เสียว
เอาดอกไหนหลายดอกอยู่ครับในห่มนี่
หายดอกเสียวดอกได้ก่อน
เมื่อกี้ก็เลยงง
อ่าเมื่อกี้ก็งงว่าพอกี่กี่ผ้าเก็บดอกไปก่อนจ้า
ดอกขาวๆเนาะ
จ้า จ้า อีกอ่ะอีก โอ้ยดอกก็งามเลยเนาะ
อีกครับผม งามเลย
เอ้ย สวยจ้ะ ดีแล้ว
ไหนล่ะ
ไปกันไปกัน
โอ้ยนี่งามครับผม
งามแห้งดอกก็ได้
ทำไมครับ
เอ้ย นาดีแห้งโอ้ยงามค่ะขนาด
อืม
มีบาน
พูดอีกบ่
มีบาน
เอาบานบ่เนี่ย โอ้โหนี่หลายดอกอยู่ครับ
บานแล้ว
นี่ครับบานครับผม
โอ้ยนี่ก็เขาว่าท่านเพิ่นเนาะ ของขาวๆเลยจ้ะพี่เนาะ
โอ้ดอกนี้ครับผม
เอ้า เมื่อกี้ก็แต่พอกี้ถ่ายรูปดิ ก็เย็นเจ้ย
เฮ้ยดอกนี้เกิดงามเลย
ยังจูมอยู่เนาะ
แม่นครับ
อ้าวแมงกินขาไปไหน
แต่มีรอยแตกเนี่ยเนาะ
จ้ะ
คือจังฝนบ่ถือฝน
ดีได้ ออกนะ อ้าว
สอง
เปิดใบตองออกเห็นสองดอกจ้า ใจได้เป็นสามนะ อีกแล้วจ้ะ
อืม
ทีมถือหักใหม่ก็ได้
เอา
พี่ไอ้จ้าจ้า
เพิ่นถือฝนสิซุ่มๆขึ้นมาอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนตกแบบหนักเด้อครับ
อ้ายนะค้างค้างอ้ายนะเฮ็ดอะไรเพิ่งตอง
นี่ได้ดอกนึงเฮ็ดตึกไอ้ก็
ก็บ่ อ๋อเฮ็ดเพิ่งตองสอนเลย
แม่นนั่น แม่นเอาเฮ็ดเพิ่นตองก่อนเมื่อกี้
อู้ เหงาเลย
สามเนาะ
เหงา
นี่เฮ็ดก่อเนาะ
ให้เตรียมกำ
ทั้งตองทั้ง
เทิงตองเทิงกอจ้ะ
สามครับมื้อนี้
งามบุญตัวนี้อ่ะ
แต่ว่าข้างหลังแตกอยู่เนาะ
จะได้จังลังเตะเกิดทั้งโพนบ่
โอ้โหเด้อฝนตกแห้งอยู่เนาะ
โอ้ ยขาเธอ
อืม
จ้ะพูนดอกบานอ่ะ
พี่ครับดอกบานไปไหมพี่ มันก็โอเคอยู่ท้องขาวอยู่เนาะ
จ้ะ อันนี้ดอกจุ๊บละ
ใช่ละ
ตาจอง
โอ้
ตาจองไว้ด้วยเด้
นี่ครับ ตาจองไว้เรื่องจริงว่า นี่ครับ
จ้ะ โอเคเฮ็ดเอา คืออยู่ค่ะพี่น้อง
สีเต็มตาแล้วเนาะ
จ้ะตาใหญ่เลยจ้ะใส่เฮ็ดก่อน
โอ้ดอก
งามอยู่อ่ะ
งามอยู่เนาะ
จ้ะ อีกดอกหน่อย
ใช่ละ โอ้โห แต่ว่าเห็นขางเมื่อกี้ไปทางนั้นอีกเด้
ไอ้กี้ก็เห็นคือกัน อันหมูดุดก็
เป็นลมๆเนาะ
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยแม่นดีๆเลยคือ
หมูดุดเนาะคันบ่หมูดุดก็แม่นลิงเก็บเหรียญ
แม่
อืม เมื่อหมูดุดหลง อีกดอกจ้ะ
กำลังตะเปาะหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะจุ่มกำลังแกง
ปื้ออีกบาทนึงแต่ว่ากระแตกอยู่ครับหลัง
บานแล้วเนาะ แต่ทองขาว
ทองขาวดีครับผม
ได้ จ้ะ อีกตัวเลย พริก อึ๊บ
โอ้กำลัง ขึ้นใหม่ก็มีเนาะ
โอ้ จ้ะ
เอาเรื่อยๆครับผม เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดแนวอื่นก็บ่ค่อยมีเด้อครับ
บ้านเห็นเห็ดหยังแนวอื่นนะจ้ะเห็นแต่เห็ดกอ
เอ้ยดอกนี้ครับ
ผมสีบัวแดงนี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ
เอ้ยทองขาวจนพูนเนาะ
อืม จ้ะกลมมกล็อกเลย
เฮ้ย
อืม
กำลังตะปอตะแปะครับผม
พีกพีก คุณอีกไอ้
เห็นละ ไปเลยเมื่อกี้ อืม ผมเนี่ย
เก็บดอกนี้ตาก็เลี่ยงไปหาหมออื่นอีกเลย
<laughs> ปาดดิ
เห็นอีกเด้
นี่บ่
นี่จ้ะ
เอ้ยแดงดีเนาะดอกนี้เนาะ
จ้ะ
ลางดอกก็บ่แดงเด้อครับ
โอ้สีแดงดีแท้
<laughs> แดงจึงครึ่งดีขนาดนี้ครับ
จ้ะ
โอ้แดงดีดอกนี้เนาะ
คิดแนมเห็นแดงแวบๆส่งสีเฟดแท้ละ
เป็นคาเป๋ๆเนาะ
จ้ะแต่บ่เฟด
เอ้ยนี่อีกดอกครับผม
ดอกนี้เลี้ยงดีตั้งแต่โดนปันไดหน่อยเนาะนี่
ซ้ำเบิดเนาะ
เออแต่เสียดาย พี่ดอกนี้เอาไป อืมดอกนี้ก็เหลือแต่ขาตาหนาๆได้อพี่น้อง นี่
<laughs> เจอจ่อๆ
จับจอวีเหรียญของเหรียญเพิ่นแล้วสีแดงๆพี่น้อง
โอ้ย
ที่นี่ดอกงามๆเนาะโอ้ยขาไม่ได้ตัด
ขากรอบแห้ง
ดูนะอยู่เลิก
แดงดีขนาดเลยครับดอกนี้
นี่จ้ะ นี่
จิ้มจิ้มจิ้ม
ดึงบ่ขึ้น
<laughs> หากคนที่เดิมจิก
เอา
อีดอกนึงจิก
เห็นเนี่ย
ดอกบานเพิ่นครับ
กระตาไม่กิ๊กเอาวางไว้ข้างนอกด้วยจ้ะไม่ต้องได้ใส่กระตา บ่ได้ถือเข้ามานำเนาะอัน
แม่นครับ มีจูมมีบานครับมื้อนี้บ่ได้ขึ้นมา
จ้ะ ลายมือเนาะ
หลายมื้อครับผม
เอาเขาห่มเห็ดผึ่งเขากำเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
อีกดอกนึง
อืม นี่ครับผม ดอกดำขึ้นมืด
ท้องขาวอยู่เลยล่ะ
เนาะ โอ้
ท้องคนขาวอยู่
ออกมาใหม่อีกอยู่ครับ
จ้ะ
พุ่นดอกหนึ่งเมื่อกี้ก็เอาได้บ่ล่ะ คูณสอง เป็นไง
ก็ได้อะปวกกิน
โอ้ปวกก็อยากนั่นดิดอกหนึ่งข้างกัน
ปวกก็อยาก พี่บอก
เนี่ย
พวกตาดีแถมมาเนี่ย
แน่ดำๆแนมเห็นอยู่ดอกครับ
<laughs> ท้องขาวอยู่อะ
ดำเนาะ
ก็ฉายาเขาเนาะ
เห็ดผึ้งดำ
ค่ะ นอนสดใสเนาะ
แม่น
ไม่ไม่เอี่ยมเลยจ้ะ
นั่นสองอีกสองดอกไม่คิด
สองอีกสองดอกไว้
สองสองอีกสองดอก
<laughs> สองดอกได้ดอกเดียวนะคะพี่ ดอกนั้นปวกกินค่ะ
นะ
นี่ทองขาวอยู่แต่ว่าปวกกินข้างในเพิ่น
โอ้ปวกมันบ่กินแต่
เดี๋ยวเพิ่นเป็นเจือเนาะ
แม่น โอ้บ่กินแต่ใหม่เนาะ
<laughs> เม็ดผึ่งนานี่ก็เริ่มหากินยากแล้วเนาะอายเนาะ
แม่นครับ
แกงแสบเลยจ้ะอืม อุ้ยดอกนี้คือเป็นตาหักแต่
ออกมาอีกบ่นี่
ไม่ได้นี่เอี่ยมๆเลยยังตะมุตะมิเลยนี่
เนาะ เนาะ
อีกดอกจ้า
โอ้ยงามเนาะ ดอกใหญ่บานดีอยู่แต่ครับแต่ก็ยังแข็งครับผม
จ้ะบานดีบ่
ปื๊ด
แพ็คคู่
สองคู่โอ้คู่หนึ่งสองดอก <laughs> ขอผิดพี่น้อง
<laughs> แม่กิ๊กว่าแพ็คคู่ไอ้ยังสิว่าสองคู่อยู่
<laughs>
นี่จ้ะ
เห็ดผึ้งดำก็เกิดขึ้นใหม่อยู่เด้อครับ
น่ะดอกใสๆเลยได้อ่ะ
เนาะ
จ้ะ ปาดดอก งามเลยเนาะอัน
แม่น
เอ้ย
จุงงามเลยครับหลังบ่แตกสมบูรณ์นะครับเพิ่นจะดอกนั้นมาพี่
จ้ะ ไม่ต้องปกขนาด ข้างในข้างหน้าเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
ปัดโอ้ช่วยๆเลยจ้ะ แดงแดง
งามแฮง
เอ้ย
อุ้ยขาก็ขาว
ห่มในเพิ่นอยู่ไกลหมู่นี่เนาะไอ้เนาะ
นี่
เอาบ่ค่อยได้มาเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ตัวนี้บานนะครับ
อันนี้บานแล้ว
แต่ก็คือว่าบานงามอยู่ดอกครับ
นะ เอ้ย
นั่นทองขาวใช้ได้ครับผม
ขาวจูนโพนเลยพี่น้อง
หลังแตกเบิดพี่น้องดอก
อ่า อันนี้หลังแต่ห้องเดียวกันแน่นอนเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่ตากแดดปะจ๊ะ
มาทองขาวด้วยจ้ะ
แดดส่องเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
นี่ก็ทองขาวจ้ะเต็มตาเรียบร้อยด้วยพี่น้อง
<laughs> เต็มตาผู้รู้แล้วครับผม นี่แต่เห็ดก่อเลยครับ นั่นครับ อี
อ๋ออันนี้ก็บานเนาะเนาะ
แม่นแต่บานงามคือเก่าครับผม
ท้องขาวอยู่จ้ะ อันน้ำข้างหลังดอกเพิ่นอยู่เนาะดอกนี้เป็นจังไดนี่ผู้ใด
โดน
อายบ่
<laughs> สงสัยหยังมาหั่นนี่
อายตีเพิ่นเนาะ
โอ้เฮ็ดดังเดครับ
เอาเฮ็ด นั่นแหละหอมนี่เนาะ
แม่นครับ
ดอกงามอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆอยู่จ้ะ
หั้งบ่หลายปานใดเนาะ
สีแหล่สีม่วง
<laughs>
ห้องห้องมองหันเขาคือบ่ได้เบิ่งคืออายเบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
ย่างกายบ่หันอันใด
แม่นบ่เห็น
แม่กิ๊กบ่ได้เบิ่ง
บ่เห็น
กำหนึ่งเลยเด้นี่ อืมสีงามแห่งทองขาวนี่อีกดอกจุ้มๆเพิ่น สาวแหล่นี่ใส่กับสาวดำได้เลย
<laughs>
<laughs> นี่ดอกเนาะอันนี้ จูมเพิ่น
จูมน้อยๆเนาะ หรือเพิ่งคือออกบ่นี่
จ้ะ บ่แต่มื้ออื่นมันก็บานนี่นี่
เนาะมันดอกน้อย
จ้ะ อีกจ้ะ อืมแข็งดีเนาะหลังแหล่นี่เนาะ เอาสาวแหล่จ้ะสาวแหล่เทิงผู้นี่ออกบ่หนาคือทางหลังเนาะ
แม่น
ออกห่างๆเฮาก็หลังบ่อายนี่จูมเพิ่น จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้เป็นจั่งใด
ท้องขาวอยู่นี่ อืมขาวอยู่อ้ายท้องเพิ่น อืม
ถึงเขาแค้นเนาะ
เอ้า
เอ้า
สองขาสองห้าเว้ย
แฝด
<laughs> โอ้ย
นี่แน่ครับบัด
โอ้ย
เพิ่งเขาแค้นดอกงามๆครับผม
ดอกงามๆเมื่อกี้กระตะปวงอุ้ย
นี่เด้นี่เด้ <laughs> อุ้ย
เมื่อกี้ไกล อุ้ย สายตาสายตา
นี่ครับ มาไป
อืม
โอ
กิ๊กปวงอัน้เอาแต่ทั้งสัน <laughs> ฟ้า
<laughs>
เอ้ยงามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
เพิ่งเขาแค้นดอกใหญ่ๆครับ
สี่ดอกนี่พ่อแกงเลย เนาะอยู่นำกันกับองค์หกเลย
อ๋อ เพิ่งเขาแค้นเนาะองค์นกกับห่มเดียวกันครับ
จ้ะ นี่ดิไอ้
แต่ละเอามาเลย อืม
นี่นี่นี่
โอ้ดอกใหญ่อยู่ครับแต่หั้ง
ดอกไง
บ่หลายเนาะ
ตัวนี้เด้ ตัวนี้เอาไปไหนเนาะ
เอาบ่ได้
เป็นเชื้อไปค่ะ ดอกบานนี่เด้ เอาได้บ่
จังหวะเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้เนาะ
มันเสียไปเนาะ
จ้ะ เอิด
เขาแค่นี้เนาะ
อุ้ยอันนี้ดอกนี้ขายยากค่ะไอ้
แบบงามครับผม
เมื่อกี้เห็นอีกดอกหนึงได้
เสียละ
นี่ นี่
อืม
นี่เด้
โอ้ยเขาแค่นก็ออกครับบัดนี้
เมื่อนั้นเราเห็นแค่สองดอกเนาะอุ้ย
แม่นครับ
มีลูกหน่อยอีกได้
ดอกน้อยซ้อนเนาะปกไว้
นั่น แม่น จ้ะแข็งๆเลย
เออเขาแค่นี้ครับผม
อุ้ย คนน่าเสื้อหน่อยเพื่อนได้
เปลี่ยนลงไปลงมาห่มเก่านี่แหล้วเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
อ้าตัว นี่ครับ ดอกน้อยๆก็ต้องมีครับ
นั่น
เอ้า
คิดทวนดูเนาะ เจ้าเคลียร์รูดแล้วเมื่อกี้ เอาเบิดแล้วละเนาะ ถ้าเอาแต่เพิ่นเกิดใหม่ค่ะม่วนนี่เสือหน่อยเพิ่นนี่เนาะ พกไปพกไปเพิ่นเกิดใหม่
นี่ อืม กอแดงครับ
ก็เดี๋ยว
ดอกกำลังงาม
ในเวลาแมงคำเพิ่นอันนี้เนาะ
บรรเลงของเพิ่นคือเก่าหั่นละ บ๊ายบายมาเนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับเสียงธรรมชาติครับผม อืมนี่ดอกใหญ่เพิ่นครับ
อึบ
อุ้ยอุ้ยขาขา
จิ้มบ่
จิ้มจิ้ม น่าขาเพิ่นลงเลย
จ้ะ โอ้นะเพิ่นเฝ้าอยู่เพิ่นซีม เพิ่นก็ซีมไว้คู่ดอกพี่น้องดอกนี้เพิ่นก็ซีม จ้ะ เป็นหยังนี่อ้าย
<laughs> จังว่า
ไม่คิดว่าเดาว่าเฮ็ดแม่นบ่
แม่นเอาโลดอุ้ยดอกงามให้ครับเพิ่น
ว้า ว งามแท้ โพดโพ โอ้ยขาก็สิเลือกเลยนี่ เอ้
อุ้ยดอกงามครับ
ย เนาะ
สุ่มเสื่อนแดงแห้ง
บ่ทันได้โผล่ขี้ดินเลยพี่น้องเอ้ยไม่คิดก็ แนมเห็นซะละ
<laughs> ดอกนี้กำลังโผล่อยู่เนาะ
ดอก ขางกัน ป๊าดโอ้ยมันคือโอบมันมาหลายแท้ดิน จ้ะ
ทั้งแดงครับผม อืม ทั้งแดงกระดอกงามๆครับ
โอเค โอเคบอกให้ฝากตัดพี่น้อง แต่ไม่ใช่นกของเราคือเก่า
อันนี้ก็ขาวก็อ่าวด้วยครับ นี่ครับ
หวานกันด้วยกัน อันนี้
<laughs> พอแกหุนสายหุนขัวอยู่นี่พี่น้องเลย
ตากล่องเด้อพี่น้องเนี่ยตากล่องตากล่องเอาให้ไม่กี้เก็บดอกบานบ่ดอกจูมมึงแน่พี่น้อง
เอาอีกครับผม หลังแหล่
พูดดีละ
อืมดอกงามครับ
จูมเพื่อนจ้ะ จูมเพื่อนจ้ะ บานเพื่อนจ้ะ
บานใหม่ๆงามเนาะครับ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่งครับนี่
หอมไหมเนาะ
แม่น
เบิ่งหอมอื่นบ่เห็นเพิ่นเกิดก็วานเพิ่นบ่เกิด พี่อีกไอ้
ข้างหลังเดี๋ยวเริ่มไม่คิดสนอง
มา
แม่น
เหยียบที่พอกีกบ่
เออ
เกือบ
เกือบเด้อ
จ้ะ จ้ะ ขาตันดีได้หลาย
เนาะ
แต่พอถือว่าทีปานไหนเนาะ
ออกห่างเนาะ
จ้ะ
สอง
จ้ะ ชี้งามหน่อยเนาะ
แม่นออก ม่วงม่วงออก บานเย็นเลยเนาะ
อันนี้จ้ะ จ้ะ
นี่เลยพี่น้อง
ดอกเตี้ยๆพี่น้อง
ตัวข้าเหียนเนาะเขาเอิ้น
อาเหียนอันนี้อุ้ยนี่จุ่มสีเป็นได้เนี่ย
แล้วข้างงามอยู่เด้ครับมึง จุ่มสี่
ว้า
อืม ขาเพิ่นอยู่เลิกเด้เมื่อกี้บ่เหียนมาเลยเด้
เนาะ ตัวนี้บ่เหียนแต่ตัวบางหันเพิ่นเหียนโอ้ยเหียมือแล้ว
อืม
จ้ะ
อุ้ย
จ้ะ อืม สวยๆ
อืมนี่ครับ
อืม ว้ายงามมาก
บานงามๆครับ
บานสวยๆนี่จ้ะ
จูมเพิ่นบ่
จุ่มสวยๆก็บ่ค่อยกิน อยู่อันนั้นก็มีเด้เอาฝากระตาเนี่ยก่อน จ้ะ
เฮ้ยหลังแหล่ครับบัดนี้
พอเป็นจุ่มได้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตาเต็มแล้วเด้อพี่น้องเมื่อกี้สิได้ใส่ถุงบัดนี้
เตรียมสองตาแล้วเนาะ
อ่า
มาประสานกับเสียงแมงห่อง
แมงคำ
ดัง แมงคำ เอ้ย
แมงคำแมงหยังก็แมงแมงอีเนาะ
แม่นครับ
เสียงหลีดลิงเล่ไล่เนี่ยล่ะพี่น้องสรุปว่า
แม่นครับผม
เพิ่นจะแม่นเสียงดังเด้อจ้ะ ยังว่าเสียงดังคือมักเหงา
<laughs> หลังแหล่หน้าแหล่ครับผมบัดนี้
อืม ตัวเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดเด้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แต่เสียงเพิ่นหา
สุดยอด
สุดยอด
คนดีไม่คิดพูด
อืม โอ้ยมาพอกันตอนแมงคำห่อรำคาญแน่ก็อดเอาได้จ้ะพี่น้อง นกหูแน่ก็ได้ แต่ก็เสียงธรรมชาติทีละจ้ะทำมาแล้วเพิ่นสิฮ้องเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่เนี่ย เห็นและหลังเหลเป็นหมู่ก็ได้แต่ว่าก็บ่สอนหลายปานใดแต่ก็ถือว่าหมู่อยู่เนาะ
แม่นครับ
ยังบ่ทันเห็นแต่องค์นกพี่น้องมองเมื่อกี้เก็บบ่ทันเห็นออกอยู่จ้ะ จ้ะ นี่ดอกจุ่มพุ่นน่ะ
อืม
มือบ่กอได้นี่
คนอยู่ข้างมาก่อสิเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ดิเมื่อกี้
ยุงตัดหูดัง
<laughs>
ขาวขาวคักเนาะ
<laughs> เน้นที่ขาเพิ่น ขางาม คันดอกก็แข็งดีเนาะ
จ้ะ จ้ะโอ้ขากรอบ
อืมดอก
ขายาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นดอกหลังคือเขียวเนาะเพิ่น
พาด จ้ะอันนี้เขียว มอม
กอครับผม กอบานโอ้จะมันเอาหอนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ขย้อนฝนตกเนาะ
นี่จ้ะเมื่อวานนี่เอาหลาย ฝนฝาดลงมา บักแห้งเลยจ้ะ จุ่มเพิ่นจ้ะ
เอาครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะครับผมมาเบิ่งผลงานพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมว่าได้หลายปานใดครับมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่ครับผม พากลับบ้านแล้วครับผม นี่ครับผม
ผลงานของเราวันนี้หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง เจอเธอสีหมานกับคำเตือนพี่น้องไอ้เนาะแม่งอันนี้ห้องเตือนอีกแล้วค่ะพี่น้อง
แม่น
กระตานี่เป็นเห็ดกอแดงล้วนๆเลยเด้อค่ะ
แม่นครับผม
กอแดงทุกดอกเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะเห็ดกอแดงค่ะ กระเทิงดอกตูมดอกบานละค่ะดอกบานกระหลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เพราะเขาบ่ค่อยได้ขึ้นไปเนาะจ้ะทางหลังภูจ้ะ เขาบ่ค่อยได้ขึ้นมานะจ้ะพี่น้องกระตานี่ก็จะมีเป็นผึ่งเขากำทางล่างเนาะ ผึ่งเขากำผึ่งดำแล้วก็ผึ่งเขาแค้นพี่น้องแล้วก็เขาก็มาพอเห็ดหนาแหล่เนาะ
แม่นครับ
อีกก็มีเห็ดกอแหน่เล็กน้อยแล้วก็ ใส่ใส่ถุงจ้ะพี่น้องตาเต็มจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
ในถุงก็เห็ดแดงกอกับหนาแหล่ละจ้ะสองอย่าง
เอา
ถือว่าหมานจ้ะมื้อนี้
หมานอยู่ครับมื้อนี้
หมานคือเก่าหมานสุดยอดค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้นะจ้าวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกหกจ้ะ เมื่อกี้ก็พบคลิปกับฝากไว้น้ำอีกคลิปหนึ่งแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งน้ำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเมกิ๊กพะลุยจ้า เมื่อกี้ก็พบกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามาให้กำลังใจพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กจ้า <laughs> อ่านพ่อกิ๊กว่า แม่กำมันอ่องเสียงกันกับแม่กิ๊กจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าเอาไว้พอกันไม่เมื่อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจอีกคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม